สบายดีพี่น้องมาสกุทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้อ้นสีมา แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ กับสาวลี่พากันแกงหน่อไม้เอออ้นเพิ่นกับพุ่นละอยู่เฮือนสาวน้อยพุ่นพี่น้องอยู่เฮือนเพิ่นพุ่นละ เพิ่นเบิ่งสร้างอันนั้นปูกะโลเฮือนเพิ่น ว่าจะให้มันแล้วมื้อนี้จักสิแล้วหรือบ่ยังบ่ฮู้เด้อจ้า เดี๋ยวกะโลบ่พอพี่น้อง อากาศมื้อนี้ก็แดดแดดพี่น้องแต่ว่าลม พัดปัดสีเย็นๆ สาวลี่เฮ็ดหยัง
จิตำหมักเพชร สบายดีพี่น้องมาสู่หูสุขคนเด้อจ้า
สาวลี่เพิ่นสิตำข้าวเบื่อเด้อพี่น้องเด้อสิพากันแกงหน่อไม้ ลี่ก็ทำการตำข้าวเบื่อพี่น้อง หน่อไม้ก็จืดแล้วพี่น้องเย็นน้ำแล้วอ้นก็ใส่มะเขือรอ เผ็ดดิบบ่มีพี่น้อง เอาเผ็ดแดงใส่น้ำ พี่น้องเด้อ ใส่น้ำนิดนึง
ใช่จะทงนะสองทงนี่บะ
ใส่ซองถุงแล้ว แกงแบบธรรมชาติพี่น้อง ใส่เป็นนัวด้วยจ้า ใส่เป็นนัว
ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยใส่หลายก็แซ่บหลายพี่น้อง
แม่น อ้นสิใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งแกงหน่อไม้พออะ จะสิว่าจะใส่น้อยหนึ่งอะไรได้อพี่น้อง
สูตร แม่น
สาลี่ก็ทำการล้างเห็ดเด้อพี่น้องเด้อมีเห็ดกระตั้นมีหมักบวบ แล้วก็มีหมักอื้อ มีเห็ดนางฟ้ามีเห็ดเข็มที่เฮาสิแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง
ที่รอ
มีกิโลน้ำกิโลกะเฮาไปหาขุดเมื่อวานนี่เนาะลี่เนาะ
แม่
ใส่กิโลน้ำพี่น้อง เห็ดก็เห็ดตากแดดเลยพี่น้องสอรี่ค่ะ ตอบกับแดดนี่ อ้นก็สิใส่เห็ดเด้อพี่น้องเด้อใส่เห็ดใส่หมักบวบใส่ หมักอื้อ หน่อก็ผดเลยพี่น้อง สอรี่ก็สิใส่จิโร่พี่น้อง มีแต่แนวละน้อย
เก่งธรรมดาเปิดหา นี่สาวอ้นน้อยเราใส่ปลาแดกด้วยจ้าพี่น้อง
ใส่ปลาแดกปลาแดกกับตุ้งตวง
ใส่หลายก็แซ่บหลายใส่น้อยก็แซ่บหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง
ปลาแดก
แต่ตอนมันน่ะเนาะ คือสิแซ่บแท้พี่น้องแน่มันก็
ยังบ่ใส่ข้าวเบื่อต้องปลาแดกแล้วสิใส่ข้าวเบื่อบัดนี้
แม่น ผ้าก็จะแตกเนาะ
เนี่ย
เขาเบื่อลงเด้อจ้าพี่น้อง
ใส่น้ำยานางก่อนพี่น้อง ยานางก็ซื้อมาจากตลาด
บ่ได้หยองเอาเองเนาะซื้อเอา
แม่นย่องเองอะแซ่บเลย ย่องเอง
เคยเบิ่งคือสิบ่เผ็ดดอกเนี่ย
เผ็ดอยู่ดอก
มันจะอ้นจะเอานั่นเอานั่นขะเบื่อลงพี่น้องก่อน
ข้าวเบื่อลงพี่น้อง เบิ่งข้าวเบื่อสลีตำ เป็นเม็ดพี่น้อง
เด้อบัดนี้สาวอ้นน้อยแล้วก็ไปเก็บพางอื้อ พี่น้องมาใส่
หม้อกระพดเลยพี่น้อง เอารถเขามาจอดอยู่ผมพี่น้องสลีกะ เฮาบ่ได้ไปเก็บพางบางอันบวบเนาะมาใส่แกงหน่อไม้นี่ คือสิแซ่บพวมหม้อพด ผักสะแงงก็บ่อึดแต่พี่น้องข้างเฮืออ้นหลายขนาด เก็บมาใส่แกงหน่อไม้ โคตรคักอหลีพี่น้อง ถ้าอยากแกงหน่อไม้นำมาเด้อจ้าอยู่เซโนเด้อจ้า ซอรี่เพิ่นก็ทำการซ้อมผักพี่น้อง ผักหมัก ผักหมักอื้อ
ทางอื้อจ้าพี่น้อง
เก็บเอาอันใกล้ๆเนาะลี่เนาะ
แม่
เก็บเอาอยู่ต่อหน้าห้องเลยพี่น้อง หักซอรี่ก็บ่สดบ่ชื่นแบบจังได๋สงหลงสงเหลงอยู่พี่น้อง ผู้บ่าวสวรรณเขตถามหาแล้ว
ทางพยาเพิ่นแหละทางพยา
ผักเฮาสิแกงใส่ก็มีผักสะแงะเด้อจ้าพี่น้อง ผักสะแงะแล้วก็ สะแงงก็มีพางหมักบวบ ก็มีพางหมักอึ แกงใส่เด้อพี่น้องเด้อ ยังรอสลีสลียังทำการ สอบอยู่พี่น้อง
สอบภาคอยู่พี่น้อง
แต่ผักสะแงงอยากน้อยพี่น้องหักแต่ว่าข้างเฮือก็อ้นน่ะหลายๆว่าอยากไปเก็บอยู่พี่น้อง ถ่ายมาแต่ไกล
เด้อพี่น้องหม้อนี่ก็พดเด้อจ้า สาวอ้นเพิ่นก็ล้างผักเนาะพี่น้อง เพิ่นจะผักมาใส่เลยเด้อจ้า
ใส่ผักพี่น้องน้ำแห้งมาเลย ผักรวมมิตร
อ่าบักกะลายพี่น้องพวก หลายผักหลายชนิดเด้อจ้า
มีผักสะแงะสะแงงมีพางมะอื้อแล้วก็พางหมักบวบ
แต่เสียดายผักกะแยงน้อยโพดพี่น้อง
น้ำยะนางก็น้อยเนาะรี
แม่นทงน้อยเดียวนะ
น้ำสามธงเพิ่นซื้อมา น้อยหน่อไม้พันหลาย บ่ได้แบ่งออก แกงมาเลย เพราะว่าหลายๆคนกินพี่น้องจะแซ่บ ใส่ผักเพราะบ่มีน้ำ
แขนเลยบัดนี้
แข็งเลย บางคนเขาหมักเหนียวๆแข็งๆแกงหน่อไม้
มาเด้อจ้าพี่น้องภรรยาก็ตามมาเด้อเซโนไปเด้อจ้าพี่น้องมาทุกผู้ทุกคน
มือกล้องกับซาวลี่สวรรณเขตเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่น
เป็นมือกล้องให้
เปลี่ยนกันพี่น้องเปลี่ยนจับให้กันเด้อจ้า อืมน่ากินอยู่ดิพี่น้อง จะแซ่บดิหอมหอมพี่น้องเอ้ย
มีจิหล่อนำเด้อพี่น้อง <laughs> มีจิหล่อนำ เหนียวคักอย่างนี้เนาะ นี่ก็อ้นก็สิให้อันซาลี่ไปอัน
บ่มีหอดน้ำ
นำไปอ้นใหญ่มาพี่น้อง มาเด้อจ้ามากินแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ ก็ บ่ายพี่น้องบ่ายก็บ่าย <laughs> บ่ายแก่แล้วแหละประมาณสองโมงหนึ่งโมงได้แล้วตอนนี้เนาะลี่เนาะ
แม่น
แกงแล้วแหละพี่น้องหน่อไม้ก็ยังอันให้ซาลี่ไปนำเอาเอ้อ้นมา ว่าสิกินอยู่ไสแกงหน่อไม้เพิ่นกำลังไปนำอยู่พี่น้อง ไปนำอยู่เฮือนเอ้อ้น เดี๋ยวคลิปนี้อ้นก็สิได้ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ้นมหาไซในเด้อจ้าแล้วก็ ฝากติดตามแม่จีดพ่อแอในเด้อพี่น้องฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่นในเด้อจ้า